ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ สวัสดียามเช้าๆเลย พบกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจาก เมื่อวานนะครับได้ทำการเจาะ ที่ สูบไว้นะครับ ก็ จะเห็นว่าน้ำนะครับออกดีมากนะครับ ช่วงที่เจาะก็ความลึก อยู่ที่ประมาณ2 เมตรนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำเต็ม ที่เจาะ ไว้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ ทำการสูบ น้ำที่ เราเจาะแล้ว ปกติ นะครับปกติ ที่ ทีมงานของเราก็จะ สูบแบบนี้เลยนะครับ จะไม่มีการขุด ต่อนะครับหรือว่าขุด ทั้งน้ำทั้งอะไรเพราะว่ามันทำให้ มองไม่เห็นแล้วก็พื้นอาจจะลึกไม่สม่ำเสมอ นะครับก็ทำการสูบน้ำขุดให้มัน สะดวกในการขุดและก็ความลึกสม่ำเสมอนะครับ นี่คือข้อดีของทีมงานของเรา นะครับ เช้า อาจจะ แสงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าแดดออกมากแต่ว่า ติดอยู่ที่ว่า เงา ร่มเงา <laughs> นะครับนี่ อาจจะมองไม่เห็นนะครับเอาลงมานิดหน่อยนะครับ เอานี่นะครับ ออกดีมาก นะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็น วิธีการทำงานของทีมงานของเรานะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ การทำงานก็จะใส่ใจรายละเอียดนะครับ ให้ เจ้าของท่านได้พอใจในการ ขุด นะครับซึ่ง การขุด ที่ต้อง ใส่ใจรายละเอียด ต่างๆนะครับ เพื่อให้ งานนั้นได้คุณภาพ นะครับ ได้คุณภาพ ความลึก ได้ความลึกที่ สม่ำเสมอ ไม่มี ดิน กั้นน้ำนะครับ ระหว่างที่ น้ำออกมานะครับ ปกติทีมงานของเรา นะครับ จะไม่ เคยขุดกั้นน้ำไว้นะครับ จะขุดก็ มีแบบนี้เลยนะครับ ต้องขุดให้สม่ำเสมอความลึกมันได้ แล้วก็คิ้วดินนะครับ ได้พื้น ด้านในนะครับ ด้านล่างนะเสมอกัน โอเค ติดตามผลงาน ของเราได้เลยนะครับ จาก Facebook หรือว่า กลุ่ม FC หรือว่าเพจ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ เสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดล นะครับ เบอร์โทร 0932545997 นะครับ แพ็คคู่นะครับ ทีมงานแพ็คคู่นะครับจำง่ายๆนะครับ ทีมงานก็จะ ไปไหนก็จะไปด้วยกันนะครับ จะไม่แยกนะครับ เพราะว่าถ้าแยกแล้วงานจะ ได้คุณภาพน้อยนะครับ โอเค ขอบคุณ สวัสดีครับ